สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาไหว้ขอพร หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีกันนะคะ วิหารแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ที่ถูกค้นพบ บริเวณริมคลองระพีพัฒน์ ใกล้กับประตูระบายน้ำพระเอกาทศรส ถูกค้นพบเมื่อวันที่สองเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสองนะคะ ตามคำเล่านะคะ ณ ขณะนั้นกรมชลประทานจะขุดดิน บริเวณคลองระพีพัฒน์เพื่อที่จะไป ถมตลิ่ง ที่น้ำกัดเซาะ นะคะ แล้วก็ คนงานได้ไปขุด ดินบริเวณดังกล่าว ที่หลวงพ่อท่านประดิษฐานอยู่ ขุดไม่ได้ เนื้อดินมีมีลักษณะที่แข็งผิดปกติก็เลยขุด ขุดเอาดินรอบๆออก ปรากฏว่าเป็นทรงเหมือนลักษณะ พระพุทธรูป อ่า ก็ขุดไปเรื่อยๆจนกระทั่งดินนั้นแตกออก ทุกคนก็เห็นว่าเป็นรูปขององค์พระ นะคะ อ่า ซึ่งชาวบ้านตอนแรกๆไม่เชื่อ เพราะคิดว่ากรมชล กรมชลประทานน่ะปั้นขึ้นมาเอง อ่า แต่ว่ามีปาฏิหาริย์ มีปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างมากมาย จนชาวบ้านก็เลยมีความเริ่มเลื่อมใสศรัทธา มากราบไหว้ขอพร อ่า จน สำเร็จในสิ่งที่เขาขอ ก็เลยมีการบอกเล่ากันปากต่อปากไปเรื่อยๆ นะคะ จนมาณถึงปัจจุบันนี้ ผู้คนที่มีความศรัทธามาไหว้ขอพร แล้วก็สำเร็จดังที่หวัง ก็จะ เหมือนเป็นการบอกเล่า ในความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ทำให้ผู้คนที่มีความเชื่อ ทางด้านนี้นะคะ มาไหว้ องค์หลวงพ่อกันอย่างมากมาย ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีเท่านั้นนะคะ ก็ บริเวณจังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่ จังหวัดที่ไกลๆออกไปก็มาไหว้ท่าน คำบูชาหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เสร็จแล้วนะคะ ขอพรตามที่ทุกท่านปรารถนาได้เลยค่ะ หากท่านใดที่มีความประสงค์จะมาไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ สามารถมาได้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ค่ะ หลังจาก ไหว้พระขอพรหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมาให้อาหารปลา ทางด้านแพที่เป็นสี น้ำเงินตรงนี้ได้นะคะ อาหารปลาก็จะมีทั้งอาหารเม็ดและขนมปัง เป็นตู้หยอดเหรียญนะคะ ตามด้วยคำขอพรที่ทุกท่านปรารถนาได้เลยค่ะ หากสำเร็จตามปรารถนาแล้วอย่าลืมมาไหว้ท่าน ที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ